ตอนนี้เราก็จะมา พ่นยาง ล้อรถให้มันมีความดำมันนะครับ พ่นทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็จะดำเอง มาแล้วก็ เอาไปก่อนมาแล้วก็ ไปเอาไป โดนแน่ไปรีบไป เอา ทนไม่ได้แล้วมารุโกะขวาง เปลี่ยนล้อนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนยางมาใหม่ เราต้องพ่นให้มันดำ ทั่ว ใกล้จะสำเร็จแล้ว ไม่ทั่ว เรียบร้อย เหลือด้านหน้าแล้วคันนี้ พ่นด้วย ตัวนี้โคตร
Are you ready? Are you ready, motherfucker? Yeah. Shit, are you? Motherfucker! ไหนวะไหนวะไอ้ปากดีอยู่ไหนวะคิดว่าเจ๋งคิดว่าเก่งไอ้เสงเคงอยู่ไหนวะทำเป็นเห่าทำเป็นหอนมาสอนเหี้ยอะไรวะ